เราจะมาเดทกัน
ใช่
ที่สยาม1วัน อยากให้ลองชิมอันนี้ หางกุ้ง
ขอบคุณครับ
ลอง
เออ
ขอบคุณค่ะโอ้โห
เออ feel แฟนปะ
คือแฟน
น่ากินเหมือนกันนะ
ยำขนมจีนเหรอ
ไข่แดง
ไม่ อ๋อ
ลองกินพร้อมกัน
อ่ะ
นี่คือบราวน์
ไหนๆวันนี้ก็มาเดทแล้วเนี่ยสายเปย์อย่างเรา เดี๋ยวจะให้กิจไปเลือกของในพารากอนชิ้นหนึ่ง
โรลส์รอย
ถูกต้อง หรือว่าจะเป็นปากกา ได้หมดเลย แล้วแต่ความเกรงใจและสันดาน
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel แล้วชวิ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับน้องกิต
ครับสวัสดีครับ เอ๊ะ
วันนี้เราอยู่กันที่สยาม
ใช่แล้วอยู่กันเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้นั่นเรียกว่าอะไรอะไรวันนะ
สยามสแควร์วัน
สยามสแควร์วันตอนแรกจะบอกสเตเดียมวัน
วันนี้อยู่กับพี่กิตอีกแล้วนะคะพี่กิต three man down
ครับผม เอ้ย
วันนี้เราจะมาเดินสยามกัน
ทำไมพี่เรียกผมพี่อ่ะ
หนูเป็นพี่เฮ้ยก็หนูเป็นน้อง ก็หนูเป็นน้อง
อ๋อโอเคแล้ววันนี้เรานัดมาทำอะไร
เราจะมาเดทกัน
ใช่
ที่สยาม1วัน
กินข้าวยัง
ยังไม่ได้กิน
เราไปกินข้าวกันดีกว่านะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอยู่หน้าร้าน
ตอนนี้ เดี๋ยวหาข้าวกิน
โอเคเรายังไม่บอกร้านใช่ไหม
ไม่บอกเราจะแบบ
โอเค
ให้ลุ้นตุ๊บตับตุ๊บตับหน่อย
ครับผมไป
คุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านการะเกด
การะเกด
การะเกดก็เป็นร้าน ในดวงใจหนึ่งร้าน
ใช่
ที่แต่ก่อนเขาอยู่สุขุมวิทแล้วก็มาเปิดสาขาที่สยามสแควร์วันด้วย
อ่า อ่าผมไม่รู้เลยผมไม่รู้เรื่องเลย
คาวหวานดีไม่มีที่ติ
เย
เดี๋ยวสั่งของคาวมากินหมดแล้วเดี๋ยวจะให้กินของหวาน
้ จำได้ว่าเค้กอร่อยที่นี่เด็ดมากเค้กเด็ดมากๆครับผม
เด็ด เค้กเด็ดจริงเค้กเด็ดจริงคุณผู้ชม ตอนนี้หิวมากเดี๋ยวรออาหารแป๊บนึงนะคะพี่กิตอยากกินอะไรคะ
ได้ดิไว้เมา อยากกินยำผมอยากกินยำผมอยากกินยำ
จริงเหรอคะโอเค
ใช่วันนี้อยากกินยำเมื่อกี้สั่งยำหอยแครงไปชอบกินยำหอยแครงยำแซลมอน
จริงเหรอ
ใช่แต่ไม่ชอบกินยำมะม่วง
อ๋อแต่กินยำอย่างอื่นได้
ยำตีนอ่ะ
อาหารมาครบแล้วแหละเหนื่อยมากกับการที่จะรอให้มันครบมียำแซลมอนที่เขาอยากกินมียำหอยแครงที่น้องกิตอยากกิน ไหนน่าจะชอบมากเพราะว่าขัดหอยมาขาวจั๊วะเลย อะไรคะ
ไม่มีอะไรครับแล้วก็มียำมาม่า
ยะ ไม่ใช่ยำอันนี้เป็นมาม่าไข่กุ้ง
เอาไม่ใช่ เอามาม่าไข่กุ้ง
เป็น signature ของเขา
อืม
แล้วเขาก็มีแบบเป็นต้มยำหมูสับ feel ไม่มีอะไรเลยนอกจากต้มยำกับหมูสับ
อืมอ่ะ อันนี้น่ากิน
เขาบอกว่าได้ feel แบบคือเหมือนต้มมาม่ากินอยู่บ้าน
เฮ้ย อร่อย
ดีแล้วก็มียำขนมจีนอ่ะเทให้ดูนิดนึงยำขนมจีนมันต้องเทแล้วคลุก แล้วเดี๋ยวเราจะคลุกแล้วค่อยกินแล้วก็อันนู้นเป็นหอยลายผัดน้ำพริกเผาก็อร่อยดีเหมือนกัน
อุ้ยหอยลายผัดน้ำพริกเผาแบบแกะเนื้อหอยมาแล้วเหรอ
ใช่แบบแกะมาแล้วแล้วก็มีหมูคาราเมลอันนั้นก็คือดีมาก
อืมอร่อยหมดเลยอ่ะ
ใช่ถูกต้องเนี่ยเราสั่งของคาวมาแค่นี้เพราะว่าเราจะเก็บท้องมากินของหวาน หมูคาราเมลคือตายได้ตายเลยนะ
ตายนี่คือเบาหวาน
ใช่
หืม
เป็นไง บอกแล้ว
หืม
ของจริง
อร่อยมากเลยอ่ะ อุ๊ยมีมาเพิ่ม ขอบคุณครับ
ไข่ข้นปู นี่ เป็นไข่ข้นแล้วก็มีเนื้อปูตรงนี้
อืม
จานกินพื้นที่ไปนิดนึงเพราะเราหรือเราสั่งมาเยอะวะ
เราสั่งมาเยอะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ผมขอลอง สิ่งที่ผมเป็นคนสั่งก่อน
หอย
ใช่แล้ว
ขาวๆของ
การะเกด
การะเกดชอบแหละอะไรเงี้ยเฮ้ยเพลงใหม่ปังมากติดท็อป ทุกที่
หมายถึง
ขาดแค่พรหับที่เดียว อร่อยปะหอย
อร่อยดี
เพลงใหม่แบบกระแสตอบรับดีมากเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็กำลังจะมีเพลงใหม่อีกแล้วด้วย
อีกกี่อาทิตย์
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่2 กุมภา
2 ปล่อยประมาณ20กว่า กุมภา
ดีจังเลย คลิปกูก็จะได้ออนวันนั้นเกาะกระแสเพลงเหมือนเดิม
อ๋อที่เร่งให้มาถ่ายก็คือจะต่อเนื่อง
เราเกาะกระแสเพลงไปเรื่อย
อืม แซลมอนก็ดีนะ
ๆยำแซลมอนดีมากที่เนี่ย
อืมเอานี้มา อันนี้
ค่ะ
อ่า
ไข่ข้นปูไข่ข้นปู
พี่ก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวขอลอง เนี่ยนะครับ น้ำจิ้ม ไม่ต้องเล่นมุก
มันเล่นมุกอะไรได้อะน้ำจิ้มเนี่ย
อ่ะลอง
โอ้โห
อืม
คุณผู้ชมตอนนี้
ดีมาก
วง Three Man Down เขามี
Three Man Down
วง Three Man Down เขามี YouTube
ใช่แล้ว
ส่วนตัวของวงคือหมายถึงว่าไม่เกี่ยวกับเพลง แต่จะเป็นแบบ ไลฟ์สไตล์เล่นเกม vlog นั่น vlog นี่มีคอนเทนต์ทำอาหารด้วย
ถ้าเกิดว่ามีปัญญาทำกำลังวางแผนกันอยู่ว่า
โอ้ยโทษโทษโทษ
เราจะต้องยังไงเพราะว่าผมเองก็ทำอาหารไม่เป็นแต่อยากมีรายการทำอาหาร เพราะว่าชอบดูรายการทำอาหาร
ก็สามารถที่จะไปกด Subscribe กันได้
ใช
ช่องอยู่ตร่งนี้
เดี๋ยวขึ้นช่องให้นะครับก็ขอฝาก แฟนแฟนคลับพี่เม่าด้วย
คุณมีเพจ stream เกมนี่
ใช่
เขามาเข้าไปแบบคอยจ่ายเงินให้ตลอดสนับสนุน
จะไม่ได้รู้เลยว่าเสียตังค์ไปเท่าไหร่
เพิ่งรู้เนี่ยว่าพันดวงมัน300เลยใช่ไหม แล้วกูกดทีละพันทีละพันทีละพัน นี่เพิ่งรู้จริงเนี่ย ไม่เป็นไรถือว่าเราสนับสนุนศิลปินที่เราชอบ มันอร่อยจังวะเนี่ยนี่ข่าวข้นเนี่ยมาอร่อยตรงไหนรู้มั้ย
ตรงไหน
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ จริงๆก็คือซื้อแค่น้ำจิ้มก็พอ
เฮ้ยไม่เท็กเจอร์ได้อยู่
ก็เดี๋ยว three man down จะมีเสื้อขายนะครับจะมีสินค้ามากมายปีนี้ มาขายกัน
ดูออกแหละว่าร้อนเงิน
ก็โควิดไงคุณ โควิดไงใช่เรานี่ three man down นี่พักวงไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตมานานแล้วนะ ก็เป็นเดือนแล้ว2 เดือนจะ 2 เดือนแล้วครับ
ใช่ คือเรียกได้ว่ารายได้อะหายไปแต่หนี้สินยังเหมือนเดิมคุณผู้ชม
ใช่ครับ
บ้านรถที่เราต้องผ่อน
<laughs>
ผมยาวนี่เป็นภาระมากเลยนะ
คือผมตกใจเหมือนกันนะว่าทำไมพี่เม่าถึงแบบไว้ผมยาว ก็คือบอกไป
เขาจ้างเงิน
เงินก็คือ
ล้วนๆแล้วก็โอเคยาวก็ได้วะ
ใช่ถ้าเป็นผมอะถ้ามีคนจ้างให้ผมยาวผมก็ยอม
แล้วตอนนี้โชคดีนะที่ยังไม่ร้อนเงินขนาดนั้นเพราะว่ามีโรงพยาบาลหนึ่งจะจ้างทำนม 300,000 จ้างผ่า อีก 400,000 คือถ้าผ่าทั้งหมดได้ 700,000 โชคดีที่ยังไม่ร้อนเงินขนาดนั้น
ไม่งั้นนะ
ไม่งั้นป่านเนี่ยมึง
<laughs>
จริงๆ เขาเห็นแล้วผมยาวแล้วไงกะว่ามาแน่ๆมาแน่ๆ ไม่แต่วงก็มีแบบ stream เกมเปลี่ยนเป็นเกมเมอร์ป่ะเกือบทุกคนเลยนะ
ก็คือมันเป็นอะไรที่ ชอบทำอยู่แล้ว คือเอาจริงๆถ้ามีโควิด three man down ถ้าไม่ได้ทำเพลงถ้าไม่ได้ออกไปเล่นดนตรีก็คืออยู่บ้านเล่นเกมเราก็เลยเอาไอ้สิ่งเนี้ย มาหาเงินเลย ดีกว่าก็จะได้แบบเป็นประโยชน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เอาสิ่งที่เรียนมาอย่างแบบ production อะไรก็มาต่อยอดให้มันเป็นแบบสิ่งที่สามารถเลี้ยงอาชีพเราได้เพราะเอาจริง อาชีพศิลปินมันก็ไม่ได้ยั่งยืนเราจะหมดเทรนด์เมื่อไหร่ก็ได้เราจะเอาเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยครับ เราก็เลยต้องหาอย่างอื่นรองรับไว้ ประมาณนี้
ไม่น่าเชื่อว่าดูเป็นคนมีความคิดขนาดนี้นะ
เฮ้ยคุณดูถูกผมอ่ะ คุณเม่า คือเราก็รักกันเราก็เลยอยากให้ทุกคนอ่ะสบาย ก็เลยแต่ละคนก็เลยออกไปทำหน้าที่ของตัวเองในแบบ พาวงไปด้วยในสิ่งที่ถนัดผมถนัด ทำ production ทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ยผมก็มาทำถ้าเสงมันก็จะไปทำเสื้อเนี่ยคือเสงเป็นคนทำทั้งหมดตูนถนัดทำเพลงก็ไปทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละคนออกไปเพื่อที่จะ พาวงไปสู่ สิ่งนั้น
เตนี่ดูแลอะไรเปิดซ่อง
ใช่เปิดซ่อง ไม่ใช่เตเนี่ยจะเป็นคนดูแลความเรียบร้อยทั้งหมด คือมันจะเป็นคนที่แบบจัดการอะไรเก่งจัดการแบบวางแผนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยผมมันจะเป็นคนคิดโปรเจกต์ซะส่วนใหญ่ คิดเสร็จก็ต้องโยนไปให้วงจัดการต่อ
วันนั้นมันโทรมาพี่เม่ามี contact พวกร้านคอมไหม
ใช่
บอกมี contact JB
ผมนี่เป็นแฟน MSI แต่ว่าไม่เกี่ยวกับ JB
เอ้ย MSI เป็นยี่ห้อคอม
ใช่เป็นยี่ห้อผมนี่
gaming
ใช่เพราะว่าไม่ใช่อะไรลูกค้าเข้ามาก็เราก็ต้องเป็นแฟน MSI หน่อยนะครับ
เหมือนกันกับที่แบบโค้กซีโร่อร่อยซ่าไม่น้ำตาลเนี่ยคือดี
<laughs> อ๋อ
อ๋อขอโค้กซีโร่เพิ่มหน่อยค่ะมันไม่พอของดีอย่างเงี้ยมันแบบ
เซ็ง เป็นผมเป็นเหมือนกันแล้ววันนี้อยากกินอย่างอื่นบ้าง
อ่า
ใช่ใช่
โอเค
โอเคไป
ศิลปินนะ
ครับ
กลองนี่คือบอกเลยว่าโควิดมา
ปัญหาเกิด
พวกแรกที่รับกรรม
คือพวกผม
คือนักร้อง
นักดนตรี
พี่การว่างงานทันทีที่ประกาศจากแบบ
งานเต็ม
Calendar อี Google Calendar
แดงแดงแดง
หายไปเลย
ใช่พวกผมก็เป็นอย่างนั้นแหละ
แต่ก็ดีถือว่าเวลาเป็นของเราอยากให้ลองชิมอันนี้ หางกุ้ง
<laughs> ขอบคุณครับอ๋อโอเค
ลอง มาม่าไข่กุ้งลองดูอร่อยดี feel เด็กอ๋อคุณต้องตักให้ด้วยเหรอ
ใช่ขอบคุณครับน้อง
อ๋อ feel เดทเนาะ feel เดท
ฟิวเดตฟิวเดต
feel เดทเนาะ เดทกับพี่กิต
ไม่ผมจะตักอันนี้ให้พี่เออ
ขอบคุณค่ะโอ
เออ feel แฟ้นปะ
feel แฟน
เออ น่ากินเหมือนกันนะ
ยำขนมจีนน่ะเหรอ
ไข่แดง
ไม่ อ๋อ
คือผมอะ ไม่ได้กลางคืนเลย จริงๆไม่ต้องอมยิ้ม
ใช่รู้ว่าไม่เที่ยวกลางคืนคืออย่างนี้
จริง
คือพี่การก็เป็น
ๆคือ
คนที่มันทำงานแบบกลางคืนร้องเพลงเล่นดนตรีอะไรเงี้ยมันเบื่อ
ใช่ ใช่คือเราไปเจอสภาพแวดล้อมแบบนั้นนะทุกวันอะ
เออ
แล้วก็ต้องเห็นคนเมา
อืม
ทุกวันอะเห็นคนล้มเห็นคนแบบทุกวันอะไป เจอเพื่อนไหมถามว่าไปที่ไหนอะไรเงี้ยเอาไปร้านนี้แถวเอกมัยวะ มึงพวกมึงช่วยนัดกันแบบ ช่วยแบบนัดร้านข้าวต้มนัดร้านแบบบิงซูอะไรอย่างงี้ได้ไหม
เออนัดการะเกดอย่างเงี้ยได้ไหม
นัดการะเกด
เออ
จะได้แบบว่า อยากมาเพราะว่ามันไปตรงนั้นมันก็เสียงดังด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยแถม
ใช่
ไม่ได้คุยกันอ่ะแบบอ่ะถ้ามึงคิดถึงเพื่อนมึงไปร้านดังๆหมายถึงเสียงดังนั้นอ่ะ
ใช่
มึงจะได้คุยกันเหรอวะ
คุณผู้ชมอย่าคิดว่าศิลปินดังอะ แล้วจะรวยมากนะเว้ย ค่าใช้จ่ายมันเยอะมากอยู่ใต้สังกัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ย
ใช่
ถ้าเรารักวง ไหนจริงๆอยากจะ support อะไรเงี้ยเวลาเขาออก product อะซื้อ <laughs> จริงๆคือถ้ารู้ว่าแบบเวลาเขาทำอะไรออกมาแบบ product หรืออะไรที่ตั้งใจทำออกมาอะไรเงี้ย support สนับสนุน ทำ YouTube ดูไม่ยากไม่ต้องใช้เงินเพลงเพลงหนึ่งกว่ามันจะทำออกมาได้แต่ละเพลงกว่ามันจะดังโอ้โห เลือดตาแทบกระเด็นเพลงข้าวเม่าเนี่ยที่จะออกแต่งมา4 เดือนแล้วยังไม่เสร็จเลย
ใช่ครับมันเป็นอย่างนี้แหละ ครับผม
ออกมาแล้วเหรออ๋อโอเคค่ะ
ก็ มาแล้วสิโอ้คุณนี่รายการคุณหรือรายการผม
รายการของเราดีกว่า
ก็หลังจากที่กินของคาวแล้วก็ต้องกินของหวาน
จริงๆแล้วการะเกดเนี่ยเขาโด่งดังมาจากของหวาน
นี่สิ่งนี้
นี่
คือสิ่งนี้เลย
ก็คือที่ดังๆนะคือเค้กฝอยทองลาวาแล้วก็ขนมเปี๊ยะลาวาไข่เค็ม
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้มีเยอะแล้วหลายร้านแต่เนี้ยเจ้าแรกๆลาวายังไงเข้ามาดูนี่
อุ้ย
นี่ ลองรับประทานดูนะคะ
ผมจะต้องบีบแบบเมื่อกี้ไหมเพื่อจะให้ได้ภาพ
คุณอยากเจาะไข่แดงปะล่ะ นี่อุ้ยอุ้ยน่าเกลียดมากเลยอ่ะ <laughs> หวาน เค็มหอม อร่อยที่สุด
อืมอร่อย อร่อยจริง
เคยไปถ่ายเมื่อประมาณปีกว่าๆที่แล้วอะ สาขาเก่า ไลน์แมนเป็นร้อยอะอยู่หน้าร้านนะตกใจอะ
มาซื้ออาหาร
มารอด่านี่แหละแบบไม่ได้อาหาร
อร่อยจริง หืม
วันนี้
นี่อันนี้อร่อยจริงว่ะ
อร่อยบอกแล้วอร่อยจริง เอาขนมเปี๊ยะกลับบ้าน3 กล่องนะคะอ๋อช่วงนี้มีโปร3 แถม 1ด้วยเอาไปฝากแม่
ได้ครับ
คุณผู้ชมวันนี้น้องกิตอ่ะเขาซื้อ MacBook ให้ตัวเอง
ใช่
เอาไปแบบทำงานตัดงานของช่องนู่นนี่นั่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นเราก็จะซื้
ออกตังค่า MacBook ให้
อผ้าสำหรับเช็ด MacBook เพื่อรักษาความสะอาดเนี่ยมันจะได้ใหม่อยู่ตลอดเวลา
โอ้โอเคขอบพระคุณมากครับผม
ยอมันซื้อเคสไปแล้วด้วย
ใช่ใช่ซื้อกระเป๋าไป
ซื้อกระเป๋าซื้อเคส เราจะซื้ออะไรให้มันได้อีกนอกจากผ้าที่จะเอาไปเช็ดทำความสะอาด
ก็ทำงานหาเงินมาเพื่อที่จะมาซื้อของให้ตัวเองมีความสุขและตายไปแค่นั้นเองครับ
ทำงานหาเงินมาเพื่อที่จะมาซื้อของให้ผู้ชายแล้วก็ตายไปเท่านั้นเองค่ะ นี่
โอ
ตักขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
้ โอ้ยของครับขอบคุณครับทำไมพี่ตักดูเซียนเหมือนมาถ่ายไปแล้ว10 รอบพี่ตักดูเซียนมากเลยอ่ะ เฮ้ยดูดิทุกคน เจ๋งว่ะ
อยากให้ได้ชิมเพราะว่ามะพร้าวอ่อนก็คืออร่อยมาก
อ่ะคือผมอ่ะเป็นคนไม่ค่อยกินอาหารขนมไทยนะ
รู้ คิดซะว่ามันเป็นแบบเค้ก เป็นฟิวชั่น
มา อืม อืมหอมมากเลย
มะพร้าวน้ำหอม
หอมมากเลยอ่ะ ถ้าเป็นสายขนมต้องชอบอันนี้
ส่วนนี้เป็นบราวนี่
แต่
รูปหัวใจ
นี่ซอสอะไร
ซอสไข่เค็ม
เอาเหรอ
แทนความรักที่ หนูมีต่อพี่กิต
ไป
เอาไม่แดกกันเหรอ
<laughs> เอาไปเก็บเออ เฮ้ยแต่ผมอะประทับใจมาก
ประทับใจขนมเปี๊ยะลาวาไข่เค็มมาก
ๆใช่มาก
นี่คือของสร้างชื่อ
ๆเฮ้ยอร่อยมากเลยอันนี้ผมแนะนำอันนี้อร่อยมากๆนะครับ
ตายได้ตายคุณผู้ชมก็ใครอยากกินการะเกดนะมี2สาขา สาขาสุขุมวิทกับสาขาสยามสแควร์วัน แล้วก็ มี Delivery Line Man Grab Food Panda น่าจะมีครบทุกแอปพลิเคชันเลยก็ สั่งเอาได้อร่อยทุกอย่าง ขนมอะไรเงี้ยก็ สั่งเอาอันนี้เป็นที่อะไรเนี่ยไอ้อันนี้เป็นอะไรคะ
<laughs>
เป็นแบบ feel แบบ เป็นแบบว่าภาษาใบ้
ไม่ใช่ ทำท่าประกอบคำพูดเฉยๆอ่ะเรามาลองสุดท้ายจะลงไหม
อ๋อโอเค ลงดิ
เฮ้ย
นี่ค่ะพี่กิต
<laughs> อ๋อโอเค
นะคะ
ลองกินพร้อมกัน
อ่ะ
นี่คือบราวน์
เราไม่ไข่เค็ม
<laughs> บราวนี่ไข่เค็ม
โคตรดี
เฮ้ยอันนี้โคตรดี
โคตรดี
อันนี้โคตรดี
อุ่นๆแล้วก็ feel แบบ
เอ้ยอันนี้ดีจริง แปลกใหม่แปลกใหม่
ไม่น่าเชื่อนะมันเข้ากัน
<laughs> อันนี้ดีจริง
ดีมาก
ดีมาก ตอนแรกแบบ คือว่าจะแบบเอ้ยลองไม่กินก็ได้ ใช่ไหมแต่ว่าเอ้ยอันนี้มีอันนี้มีอันนี้ก็โอเคแล้วลองแต่พอลองกินดูอันนี้ นี่ก็อร่อยมาก
ไหนๆวันนี้ก็มาเดทแล้วเนี่ยสายเปย์อย่างเราหลังจากกินเสร็จเดี๋ยวจะให้กิจไปเลือกของในพารากอนชิ้นหนึ่งอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็น
โรลส์รอย
ถูกต้องเพราะมันมีโรลส์รอยอยู่ หรือว่าจะเป็นปากกา ได้หมดเลยแล้วแต่ ความเกรงใจและสันดาน
โรลส์
หยอกหยอกถือว่าซื้อให้พี่กิจเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ล่วงหน้า อยู่ในร้านเรียบร้อย
เห็นไหม ที่เมื่อกี้ที่ Apple ฝั่งนู้นน่ะ
ทำไม
เขาไม่มีอันนี้ ซื้อนี้
ใส่พอดีบางๆ
แต่ถ้าเราใส่เคสก็ใส่นี้ไม่ได้แล้ว
ใช่จะบอกว่าใส่เคสแล้ว
เคสมันเป็นเคสใส
อืม
ซึ่ง เท่เหมือนกัน
ใช่
เลือกเอา
ทำให้โชว์สีเครื่อง
เคสเนี่ยเป็นเคสใสโชว์สีเครื่อง
แต่ว่า
ของเขามาก็ใช้เคสใสเหมือนกัน
พวกถามนิดนึงครับถ้าเกิดว่าพวกแบบ Apple พวก MacBook อะไรเงี้ย ใส่เคสแล้วมันระบายความร้อนไม่ดีไม่แบบด้อยขึ้น
ไม่ฮะเดี๋ยวนี้มันระบายความร้อนผ่านตรงคุก
อ๋อโอเคนี่ให้พี่ให้เขาให้ความรู้นี่ผมซื้อของกับพี่เขาตลอดเลย
จริงเหรอ
จริงตั้งแต่ iPhone แบบ หลายเครื่องแล้วโทษทีครับ อ่ะผมอะไรไงก็ได้อยู่ที่พี่อ่ะ
เอานี่ให้เลือกให้เลือก
อยู่ที่เราชอบ
อยู่ที่
จริงๆเหมือนกัน
หนูไม่ได้ใช้กับพี่กิต
เขาทำคอนเทนต์ไงอยากจะมาแบบเปย์น้อง
เปย์พี่
เปย์พี่โอ้โหอายุเท่าไหร่เอาดีๆ
24
24โอเคได้น้องได้24จริงๆ34แหละ
ตลก
ดูลูกผมสิ ดูลูกผม
คนเลยมีลูกเป็นคอม
<laughs>
อยากเห็นหน้าเมียเลย
เฮ้ยแค่นี้ก็สวยงามแล้วครับสำหรับผม ครับก็เดี๋ยวคลิปต่างๆหรือว่าคลิปเกมใดๆของ Three Man Down นะครับก็จะถูกทำงานผ่านคอมพิวเตอร์ตัวนี้ หรือว่าอาจจะมีเพลงใดๆนะครับก็อาจจะผ่านคอมพิวเตอร์ตัวนี้เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ
คอมพิวเตอร์ในตำนาน
ใช่
แต่เพลงลูกค้าเปิดผ่านลำโพงที่ร้าน
โอ้ยขอบคุณครับเต็มที่เลยครับผมขอบคุณมากเลยครับ
เปิดบ่อยมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เปิดบ่อยมากเลยครับ ทีลิเบิร์ด
ทีลิเบิร์ดใช่ไม่ใช่นั่นคนละวง
อ๋อ
ขอลองสิ่งนี้ก่อน
ลองอะไรคะ
ผมอยากลองดูว่า
อ๋อใส่ได้ไหม เคสค่อนข้างพอดีและเล็กมากเลยนะ
ถ้าใส่ไม่ได้นะไม่เป็นไร เราก็เก็บไว้ให้คนอื่นเพราะว่าก็คนในวงอีกมากมายก็ใช้ MacBook นะครับ
อ๋อ
พี่เขาก็กำลังลุ้นอยู่
ผมก็ลุ้น
น่าจะได้มันบางพอดีเลย โอ้โห
แล้วกล่องนี้จำเป็นต้องเก็บไหมครับของ
ก็ไม่ต้องครับ
งั้นเราซีลมันทิ้งไป
อันนี้ก็กล่องนี้ก็ทิ้งไปได้เลย
ไม่ได้
อ๋อ ไม่ได้เหรอ
นี่เก็บไว้ก่อน
แล้วนี่ก็นี่ครับ นี่ของ Belkin เฮฮาแล้วนะ
ไปแล้วนะคะคุณผู้ชมอุ้ยแม็กค่ะจมูกแหลมเงี้ยแหละ
ครับผม
ไปแล้วนะวันนี้ขอบคุณพี่กิตด้วย
ครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมไปฟังเพลงใหม่กันด้วยนะ
ครับ
ซึ่งยังไม่ออกหรอกเพราะว่าคลิปนี้จะออนก่อน
ใช่ ออกไม่บอกนะครับเดี๋ยวรอดูทีเดียวนะครับ
เพลงน่ารักมาก
ได้ครับอ่ะไปพี่เขาเรียกให้พี่ไปจ่ายตังค์อ่ะ
ไปแล้วไปจ่ายตังค์ก่อน